따라라라라라리 널 보고 있음 음악이 baby 너를 위한 멜로디 멜로디 yeah 네가 뮤즈니까 잘 들어봐 play it.
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาทำโมเดลจำลอง ดี เอ็น เอ ค่ะ โดยมี ref ดังนี้ ค่ะ โดยอุปกรณ์ของพวกเรานะคะ มี หนึ่ง เม็ดโฟมขนาดกลางค่ะ สอง ปืนกาว สาม กรรไกร สี่ ไม้ไอติมคลาสสีค่ะ
ค่ะ โดยในขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำไม้ไอติมเนี่ยตัดให้ได้ในขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วให้นำไปเสียบในเม็ดโฟมค่ะ โดยก่อนที่เสียบนะคะ ให้เรากรรไกรเนี่ยมาตัดให้เป็นรูก่อน เสร็จแล้วก็นำไม้ไอติมเนี่ยเสียบเข้าไปในเม็ดโฟมได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ทำตามขั้นตอนที่หนึ่งไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด สามสิบ ชิ้นค่ะ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้รูปร่างหน้าตาทั้ง สามสิบ ชิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ
และก่อนที่เราจะนำคู่เบสมาติด ก็ต้องทำแกนก่อนค่ะ โดยการนำตะเข็บมาต่อกัน จากนั้นนำคู่เบสมาติดกันให้ครบ สิบห้า คู่ค่ะ
ค่ะ หลังจากติดคู่เบสครบ สิบห้า คู่เบสแล้วนะคะ เราก็จะเขียนคู่เบส A คู่กับ T C คู่กับ G ค่ะ ค่ะ โดย ดี เอ็น เอ นะคะ จะประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง หมู่ฟอสเฟต สอง น้ำตาลดีออกซีไรโบส สาม ไนโตรจีนัสเบสค่ะ โดยไนโตรจีนัสเบสเนี่ยจะใช้แทนไม้ไอติมคลาสสีค่ะ ส่วนเม็ดโฟมนะคะ ใช้แทน หมู่ฟอสเฟตกับน้ำตาลดีออกซีไรโบสค่ะ